อญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอต่อจากวันก่อนเพราะนั้นว่ามันย้อนึนเรื่องการฟื้นจากการตายเมื่อฟื้นคืนชีพแล้วอาตมาในตอนนั้นนะก็เรียกว่าชอบรักษาอารมณ์ตามนังสือเขียนว่าเมื่อขณะที่ฉันตายที่ฉันตายนี่ ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าฉันก็ต้องอพอพอเขาโทษนะหนังสือนี่อาตมาของไม่ชัดไม่ชัดเมื่อคืนเฟื่อเขาทานย้อนกล่าวใหม่ว่าเมื่อเมื่อฟือ้นคืนชีพแล้วฉันก็ชอบรักษาอารมณ์คือคําว่ารักษาอารมณ์ก็หมายความอารมณ์ที่เก่อนจะตายนะ่ะ เวลาภาวนาไปเห็นพระพุทธรูปสวยก็มีเป็นระกายพาดไม่รักมากเมื่อขณะที่ฉันจะตายนี่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าฉันท่านอาจารย์ท่านให้เล่าให้ฟังนะแล้วก็ฉันก็ต้องเล่าให้ฟังคําว่าอาจารย์ในที่นี้ก็คือพระพุทธพระพุทธรูปองค์นั้นแหละองค์ที่เห็นเมื่อขณะที่จะตาย ในเวลาที่มาบันทึกเสียงภาพท่านก็ปรากฏท่านบอกว่าควรจะเล่าให้ฟังเราจะบ้านก็ฟังเวลานี้ก็เล่าได้ฟังได้แล้วเพราะเด็กๆเล็กๆอนุบาลเขาก็ทำได้เจอท่านถึงด็อกเตอร์มีด็อกเตอร์ที่ทําได้นี่หลายสิบคนแต่ผู้ที่ได้ปัญญาผู้ทีได้ปัญญาจริงๆนับร้อยนับพันเลยนะ แม้แต่นักเรียนในร้อยนักเรียนในเรืออากาศนักเรียนในเรือนักเรียนในร้อยตำรวจเขบทำกันได้เด็กในมหาวิทยาลัยต่างๆที่กําลังศึกษาได้ปิญญาตรีปริญญาโทก็ทําได้อย่างถ้าในการชั้นผู้ใหญ่ทั้งคนไดกันยกตัวอย่างสักสองสองคนคนได้อย่างทางทหารนี่ก็คือท่านพลเอกทวนทองสวน,นทัศน์ เวลานี้ดำรง,งดำรงตำแหน่งเป็นรองเส,าสนาธิการทหารแองกองบัญชาการทหารสูงสดุดท่านพวกนี้คล่องตัวมากยกตัวอย่างส่วนน้อยทหารนี่เยอะอย่างตำรวจก็มีท่านพลตำรวจตรีสมศักดิ์สืวสวน นี่ท่านก็คล่องขนาดเป็นครูก็ได้ท่านทนทองนี่เป็น,เป,นเป็นตั้งตัวเป็นอาจารย์จาเป็นจะต้องสอน,นเพราะเด็กๆที่เป็นลูกศิษย์ทกหาเขาอยากให้เป็นครูท่านก็เก่งท่านพลดรวตรีสมศัิ์สืบเชิงวนนี่ท่านก็คล่องตัวมากช่วยเป็นครูแสํตหรับทานหันเรือก็มีท่านพลเรือตรีจินดามุทกกนกนี่ท่านก็เก่งท่านก็คล่องมาก อากาศเวลานี้ทราบว่าเป็นเยกรมแล้วอาจจะเป็นในคนนั่นก็นคือนาวากาศเอกวิเศษอาทรโรจนวิพาธเวลานี้ทราบข่าวว่าตั้งเป็นเยกรมแล้วที่พูดนี่เป็นพูดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยี่สิบสองนนันซือพิมพ์ลงว่าเป็นเยกรมก็คนจะเป็นในคนไป สำหรับบรรดานด้านด็อกเตอร์เอาสักคนเดียวก็แล้วกันมีด็อกเตอร์เยอะคือด็อกเตอร์ปิญญาโนตารายัยอันนี้ก็ได้คล่องเคยเป็นครูก็ใช่ช่วยเป็นครูสอนนี่ท่านรู้กันหมดแล้วก็มีพวกโอ้ยเจยอะไปเวลานี้ถ้าหาพระองค์ไหนบอกว่าไม่ได้นะจะไปเชื่อท่านเพราะว่าพระเนี่ยท่านเกลงวินัยบทหนึ่ง ว่าถ้าคนไม่ได้จริงๆไปกล่าวตามไม่นายแท้ปรับเป็นโอ่โอ่โอตริมนุสธรรมขาดจากความเบ็นพระถ้าได้จริงๆถ้าพูดเพื่อโอดท่านปรับไปบำบัตปาจิตตีนี่ถ้าว่าพูดเพื่อเป็นการสงเคราะห์อย่างที่พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายแสดงปาฏิหารเพื่อหวังจะสร้างจะ จะทำปฏิหารสร้างศรัทธาเกิดแก่บ,บคุคคลผู้ศัดิ์นอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการโอดแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการปรับแต่ความจริงถ้าว่าบรรดาพระท่านหลายท่านยังทรงมันญาติอยู่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็บอกกับท่านได้ว่าเวลานี้ไม่จําเป็นต้องปิดแล้ว เพราะว่าขอท่านหลายเร้วครับเขาเปิดกันเปิดจึงก็ทั้งเด็กเด็กเล็กๆผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าขลิการททุกชั้นนักศึกษาทุกระดับเขาทํากันได้เมื่อก็ทํามันได้แล้วก็ควรจะเปิดออกมาเป็นการให้กําลังใจแก่บ,บคุคคลผู้ปฏิบัติได้ที่เขาเป็นคระวาัดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามสํานักต่างๆท่านก็สอนกันมากเวลานี่ยแต่มารู้สึกขอบคุณท่าน เวลาที่บันทึกเสียงหนังสือเล่มนี้ใหม่ๆเม,มื่อปีพศ .2514 ก็หนักใจอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าท่านที่ได้ท้าเงียบแต่เวลานี้ท่านที่ได้ท้าไม่เงียบท่านสอนซะแล้วแต่ความจริงเวลานั้นท่านก็สอนกันอย่างลวงปูผลเนี่ยก็มาเปิดวิชาสอนแบบนี้ที่บ้านโมู่บ้านเศรษฐกิจธนบุีรีตั้งแต่ปี08 แล้วก็แต่ความจริงท่านสอนมานานแล้วก็มีหลายๆท่านทางภาคอีสานท้งภาคเหนือทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้ท่านสอนกันเยอะแต่ว่าท่านเงีบเยบๆถ้าแ,แต่มาเนี่ยมันเป็นคนปากมากเพราะรู้ว่าคนตัวจะตายเมื่อก่อนก็เงียบเหมือนกันแต่ว่าขอโทษบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านมีหลายท่านมาถามว่าบรรลุมรคผลเมื่อไร ได้ฌานสมาบัติเมื่อไหร่อันนี้ต้องขอตอบตรงไปตรงมาตามใจตามปากชอบพูดต้องตอบว่าไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นพระที่ได้ฌานสมาบัติและก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นพระที่ได้มรรคได้ผลมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าตนของตนเวลานี้ เมื่อเวลาจะาตายจะยาสามารถพค้นนรกได้หรือไม่ได้ไม่ไไมแน่ใจนะักรับฟังกันไว้เนี่ยก็จำกันไว้ด้วยนะอย่าไปคิดว่าตะมาเป็นพระทรงฌานสมาบัติที่เล่าฟังมาเป็นเรื่องของสมัยเด็กแล้วก็จงอย่าคิดว่าตะมาเป็นพระอรียเจ้าคิดแต่เพียงว่าถ้าตายไปคราวนี้ อย่พ้นจากตำแหน่งใหญ่คือตำแหน่งสัตว์นรกถ้าตำแหน่งที่รองลงมาก็คือตำแหน่งเปรตตำแหน่งที่รองลงมาอีกตำแหน่งก็คือตำแหน่งอสุรกายตำแหน่งเล็กจิ๋วก็คือตำแหน่งสัตว์เลี้ฉานไอ้สี่ตำแหน่งเนี่ยท่านหาตำแหน่งว่างให้ตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่รอการบรรจุแต่มาเอินท่านจัดหาไว้ให้ก็ต้องไปอยู่จุดนี้แหละ เพราะว่าท่านไม่หาไว้ให้ก็คงจะมาเกิดไว้คนที่มีวาสนาบารมีไม่เท่าเขาถ้ามาเอิญเขาไม่เกิดเป็นคนถ้าจะไปเป็นเทวดาก็คงเป็น,ทนเนทวดาแบบอังกุะเทพบุตรสำหรับอังกุลเทพบุตรนี่ไม่ลาบประวัติจากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังเวลาออกพรรษายอยู่เสมอเขาจว่าทราบคุยกันต่อไปนะถึงต้นไหนล่ะ พูดแล้วก็ไม่ได้มองหนังสือเลยไม่รู้จะไม่รู้ถึงตรงไหนแล้วเป็นนั้นว่าเอา้ามันไม่รู้ว่าตรงไหนเอามงเอาย้อนใหม่เมื่อฟื้นคืนชีพแล้วฉันก็ชอบรักษาอารมณ์อ๋อเราอารมณ์เดิมนะอารมณ์เมื่อก่อนจอะาตายที่ทํานึกพับเห็นพระนึกพับเห็นท่านแหมชอบใจเห็นพระคืออาจารย์เวลานี้เวลาพูดนี่ท่านก็มานะ น่าตะมาไม่เคยทิ้งมาตั้งแต่เด็กเพราะรักท่านมากท่านเห็นแล้วก็ชื่ในใจท่านก็สวยสวยด้วยก็ยิ้มเวลายิ้มน้อยๆก็รู้สึกว่าชื่ในใจเวลาเหนื่อยมาก็หายทันทีในบริการหนึ่งไม่เห็นท่านแล้วอยาจะรู้อะไรก็รู้ได้ทันทีเวลานี้ไม่เอาแล้วไม่ดูไม่รู้เองแล้วถ้าต้องการจะรู้อะไรก็ถามท่าน เมื่อถามท่านบางอย่างถ้าบอกอันนี้ไม่ควรก็ไม่ควรใจท่านก็เลยไม่รู้ถ้าอย่างไหนท่านบอกว่าควรก็อยาก,กรู้อย่างเรื่องโลกพระจันทร์โลกแปงคานเนี่ยครั้งหนึ่งถ้ามาถามมารู้เรื่องโลกพระจันทร์แป้งคานไหมบอกไม่รู้ท่านถามว่าทําไมยึงไม่รู้ก็เลยกราบเวียนให้บอกว่าเห็นว่าไม่เป็นสาระแก่นสาร ท่านบอกว่าไม่ใช่เป็นของไร้สาระแก่นสารท่านก็เลยนําไปดูโลกพระจันทร์โลกแางคานโลกพระจันทร์โลกแางคานโลกพระสุกร์โลกกุรุนี่ก็โลกจามอนโลกู้ตัวอะไรวกนี้โอ้มีคนเยอะแยะนี่แล้วจะปรับกันมาอะไรก็มาเชิญปรับนะะระวังระวังหน่อยนะระวังระวังหน่อยนะถ้าไม่ระวังจะพบกับของแข็ง เป็นเล่ากันต่อไปว่าเมื่อขณะฉันจะตายตาหนังสือนะเมื่อขณะที่ฉันจะตายนี่ถ้าอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าฉันอท่านให้เล่าให้ฟังฉันจะไม่เล่าก็ไม่ได้ท่านบอกให้ต้องเล่าให้ฟังแต่ได้ว่าตอนนั้นเป็นปฏิบัติาของเด็กอายุสิบสองปีและฉันก็รักษามาจนกระทั่งถึงวันวันที่จะบวชพระ พยายามรักษารม์อย่างนั้นตามมังสือนะฉันชอบการท่องเที่ยวอย่างนั้นฉันรักพระองค์ที่รูปร่างสวยมีรัศมีสว่างผ่องใสฉันต้องการเห็นท่านทุกวันบางวันถ้าฉันว่างฉันก็เห็นท่านวันละหลายหลายชั่วโมงอมันสบายใจแล้วก็เปิดเป็น อท่านเป็นพระใจดีเห็นแล้วก็มีความสุขฉันเรียกท่านเมื่อไรท่านก็มาหาฉันทันทีคำมาเรียกนี่ก็นึกพอนึกพับเห็นทันทีเมื่อท่านมาหาฉันท่านก็ยิ้มสวยรูปร่างของท่านก็สวยผิวกายก็ผุดผ่อง <c oughs> มีรัศมีสว่างสวยงามมากถ้าฉันอยากจะเห็นตัวท่านเป็นเพชรทั้งตัว เพียงนิกพับว่าอยากเห็นท่านเป็นเพชรไม่ต้องออกปากตัวท่านก็เป็นเพชรมาทันทีประเดี๋ยวขอนาิสั่งน้ำหมกสนิทนะวันนี้ขอนายสั่งน้ำหมกอาอกาศเคยกระเดมเอ็มไออากาศมาแล้วแล้ก็ดูกันต่อไปวันนั้งเสียหายปรยงเดะอยา เป็นั้นว่าผิวกายท่านผุดผ่องรัศมีก็สว่างสวยงามมากฉันอยากจะเห็นตัวท่านเป็นเพชรท่านก็เป็นตัวอ่านซ้ำเนี่ยภาษาน้ำหมกแล้วลือม,มันทัดเพียงนึกว่าอยากจะเห็นท่านเป็นเพชรก็ไม่ต้องออกปากตัวท่านกับป็เพชรทันทีท่านใจดีฉันรักท่านมากนะ,ะ,ะแล้วก็านบอกทุกวัน ถ้าถูกใครเขาว่าฉันเขาด่าเขาว่าเขาบ่นน่ะถ้าฉันไม่สบายใจฉันก็หาที่ปล่อยคนแล้วก็เรียกท่านมาหาวิธีเรียกของฉันก็เพียงแค่ยกมือไหว้ฟ้าแล้วก็กลาบฉันก็ภาวนาว่าพุทโธเพียงสามคำเมื่อครบสามคำแล้วท่านก็มาหาทัานที มาท่านก็ยิ้มไม่เห็นท่านยิ้มฉันก็หมดความทุกข์ใจสบายใจแล้วเพราะคนชอบยิ้มนะ่ะถ้าฉันอยากจะไปดูนรกฉันก็บอกท่านว่าผมอยากจะไปดูนรกแก็รับเมื่อบอกท่านแล้วท่านก็ไม่พูดท่านยิ้มอีกอนะ่ะท่านว่ายิ้มอย่างเดียว พอท่านยิ้มฉันก็ไปถึงที่เคยไปคุยกับะตะลุงสี่คนทันทีนี่ท่านส่งไปได้วยการยิ้มนะเรียกว่ายิ้มพับกิถึงทันทีแต่แหมต,ตอนนี้โง่นะบอกอยากดูสวรรค์ที่ก็หมดเรื่องนั่นก็เมื่อไปทำ้ามาอย่างไง้่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปได้อย่างไง ไอ้ตอนนี้แต่มาก็ขอพูดว่าในแมวุกกี้อ่านตามนังสีนะก็ต้องขอพูดว่าท่านใช้อนุภาพเป็นการยิ้มคงจะส่งให้ไปแล้วมั้งอ่าตามสีว่าใช้คิดว่าการยิ้มของท่านเป็นการส่งฉันไปวันเวลานี่มันไม่แน่นอนจะเป็นกลางวันก็ได้เป็นกลางคืนก็ได้ ดีไม่ดีเวลาฉันกินข้าวอยู่คนเดียวหรือว่าได้ย่าสวนตอนนั้นเป็นลูกชาวสวนอยู่ที่ตำบลบรารมาตอำเภอเตลงชันจังหวัดทนบุรีบ้านยายของฉันอยู่ที่นั่นฉันไปอยู่กับยายของฉันฉันอยากจะไปในรกฉันก็วางมีดแล้วก็วางงานภาวนาว่าพุโทโธสามคำ ท่านก็มาหาฉันบอกว่าฉันจะอยากจะไปดูนรกท่านก็ยิ้มเมื่อท่านยิ้มแล้วฉันก็ไปนั่งตรงที่นั่งมาคุยกับลุงเมื่อฉันเห็นนรกขุมไหนเขาทำกันอย่างไงฉันก็เห็นตามใจฉันนึกว่าฉันอยากจะเห็นนรกขุมไหนนะว่านรกขุมนั้นเขามีปฏิปทาทำกันอย่างไง ฉันก็เห็นตาใจฉันนึกเหมือนกับฉันได้ไปอยู่ในสถานที่นั้นจะได้ว่าฉันไม่เคยขอให้ท่านส่งไปสวรรค์หรือว่าพรหมโลกเพราะฉันไม่มีความรู้เคยไปนรกก็ไปแต่นรกอย่างเดียวจะได้ว่าเมืองน,นรกที่มีคนลงไปใหม่ทุกวันฉันจะเล่าเรื่องคนดีที่ว่าเป็นนักบุญ สอนชาวบ้านเรื่งนรกสวรรค์และเคยหาว่าฉันไปนรกได้เป็นเรื่องโกหกแต่ว่าท่านเองเป็นพระใหญ่เขาเรียกกันว่าท่านเจ้าคุณพอท่านตายฉันก็ไปดักดูท่านที่ทางเข้าเมืองนรกพบท่านไปทางนั้นเขารับท่านไปท่านมีเกียรติใหญ่ มีเจ้าหน้าที่คือคนรับใช้สี่คนนุ่งแดงใส่แดงพอ่อโัวแดงประครับประคองท่านท่านเป็นผู้มียศใหญ่นะหรือว่าท่านมีวาสนาใหญ่ความดีของท่านก็เลยส่งลงท่านท่านลงอเวจีมานรกถ้าอยากจะทราบว่าเป็นกรรมอะไรของท่านก็ฟังกันต่อไปนี่ พระที่ท่านเป็นเจ้าคุณสมัยนั้นนะ่ะท่านฉลดไม่เท่าพระที่เป็นเจ้าคุณพระครูในตำแหน่งหน้าที่ในสมัยนี้สมัยนี้คนจะเป็นพรกเจ้าคุณพระครูนี่ต้องมีความสามารถมากเวลานี้ปริญญาก็มีเยอะเวลานี้ท่านไม่ไปนระกกันล็อกท่านดีมีฐานะมีบรรดาศักดิ์แบบนั้นบรรดาญาติโยมพทธบริษัท หากว่าท่านมาเทศและคุยธรรมะอีกฝังถามเรื่องนรกสวรรค์พรทโลกนิพพานท่านได้ทันทีอาตจมามั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยท่านทําได้ก็ไม่แต่เด็กอนุบาลยังทําได้ทําไมพระท่านจะทําไม่ได้อาตจมามีความมั่นใจถ้าเด็กอนุบาลไม่ใช่มาอรตมาเวลาเนี่ยเด็กนักเรียนอนุบาลจริงๆและการฝึกก็ไม่ได้ฝึกจากพระ ฝึกจากผู้ชายผู้หญิงที่ชาวบ,บ้านเนี่ยเขาทำได้และเขาสอนกันแม้แต่เพียงเด็กอายุหกเจ็ดปีเนี่ยแม้คลอ่องอาจจะมาห็นก็อายอย่นึกว่าท่านที่ได้เั็นหลายเรานั้นเป็นคนอาตมาสอนนั่นไม่ใช่หรอกคนอื่นเขาสอนกันอาตมาไปเห็นเห็นเข้าปับ๊บก็ฝึกกันเดี๋ยวเดียวเขาไปได้เขาพูดมีเหตุมีผลให้เรารู้สึกอาย บางทีก็มาถามว่าหลวงพ่ออันนั้นอะไรเจ้าคะอันนี้อะไรเจ้าคะพ้วอายไม่อยากพูดก็ระสู้เขาไม่ได้ทีสู้เขาไม่ได้ก็เพราะว่าเราคล่องไม่เท่าเขาเวลาเราฝึกโอ้โหใช้เวลาตั้งนานเขาฝึกกันนับเป็นนาทีเนี่ยเขาไม่นับเป็นวันฉะนั้นญาติโยมพทธตริษตทุกท่านพระเวลานี้ท่านเป็นนักปราชญ์กันเยอะมีเป็นปร,ริญญาชั้นสูงเป็นนักธรรมเป็นนักเกศ เป็นพระสังฆาดีการเป็นได้รับปริญญาโอ้พวกนี้ท่านเก่งท่านเก่งทุกองค์ญาโยมทุกคนสบายใจได้แล้วว่าพระท่านพวนี้ท่านดีจริงๆถ้าไม่ดีก็ท่ามันมาสอนโยมหรอกและท่านไม่ดีท่านก็คงไม่มาปกครองพระคนที่จะปกครองพระได้จริงๆพระที่ปกครองพระได้ย่ิงหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นพิเศษ สองต้องมีฌานสมาบัติดีอย่างเยี่ยมสามม,าายาสามมีวิปัสสนาญาณสามารถตักกิเลสไปสมุติเฉตะระหารได้ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าไม่กล้าเข้ามาปกครองพระเพราะว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่ันดับหนึ่งผู้ทรงศีลบริสุทธิ์จัดว่าเป็นสาธุชนสองผู้ทรงฌานสมาบัติดีจัดเป็นกัญญาณชน สามตัดสังโยชน์ได้เป็นพระอริยชนองค์สมเด็จพระทศพลท่านมายกย่องอย่างอื่นทายกย่องอย่างนี้เนื่นพระที่ท่านมียศถารมดาศักดิ์เวลาที่ที่จะแต่งตั้งยศเขาต้องเขียนประวัติความดีถาวายพระบาทสมเด็ดจพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ขั้นพระราชาคณะเป็นว่าท่านมีความดีตามนั้นนเมื่อขอขั้นไ,ขขนไปพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ถวายยศเป็นพระราชาคณะกินไป คำาว่าพระที่จะเป็นพระครูนี่เขาต้องเขียนบันทึกความดีของท่านถวายสมเด็จตระกงลราชถวายใครก็ไม่สาบถวายพระพระเหล่านั้นท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าดีจริงที่เขาแต่งตั้งมาฉะนั้นความดีของท่านโวกนี้จะมาคิดว่าเรื่องนรกก็ดีเปรกก็ดีสุดกายก็ดีสวรรค์ก็ดีพรมก็ดีภัยก็ดีไม่เกินวิสัยของท่านท่านต้องคล่องแคล่วแล้วท่านจึงเป็นได้ ไอ,อ้ยังอาตมานี่จะถืออะไรเป็นที่พึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นพระชั้นสวะเป็นพระกะเลวารากไม่มีผลนักเดี๋ยวเวลาพูดก็ไม่ได้จำมันทัดนังสีแล้วมันอยู่ที่ไหนนะอืมมันอยู่ที่ไหนแนละ้วเอาเดี๋ยวต้องขึ้นต้นกันใหม่ดิเอาคุยกันต่อไปว่าอันนี้ขึ้นตน้นแบบพระลงเ,เวจี นาสีให้วัวข้อพระลงอเวจีคือเจ้าคุณลงอเวจีก็แล้วกันเจ้าคุณสมัยนี้ไม่ลงอเวจีหรอกแล้เจ้าคุณสมัยก่อนท่านยังโง่อยู่ท่านจะหลาดไม่เท่าเจ้าคุณสมัยนี้ท่านยังลงอเวจีเจ้าคุณสมัยนี้แต่มาคิดว่าท่านคงไปนิพพานหมดเจ้าคุณพระครูอะไรพวกนี้นะสมดกสมเด็จเนี่ยท่านคงไปนิพพานกันหมดเพราะว่าท่านดีมาก ถ้าไม่ดีจริงๆถ้าไม่มันนั่งควบคุมพระให้พระนับจำนวนเป็นแสนอยู่ใต้บงังคับบัญชาเอาคุยกันต่อไปแล้วเจ้าคุณพระครูต่างๆอยหาว่าแดกดันนะนี่พูดด้วยความจริงใจอย่าลืมนะขี้เกียจกลัวกันแล้วนะหลังจากฉันพื้นจากตายได้ไม่ครบหนึ่งปีดีพระที่ท่านยายกับท่านแม่ชอบนิมนต์มาเทศ และก็เป็นพระองค์เดียวก,กันกับที่ท่านหาว่าฉันมีอารมณบบบบบ์บ้าๆบอๆตาหนังสีนะแต่เพราะว่าชอบเอาเรื่องของคนที่ตกนรกมาเล่าให้ท่านยายฟังเกือบทุกวันตอนนี้ก็รู้ว่าท่านยายชอบฟังเรื่องคนตกนรกเออดีเหมือนกันอ,อ๋อแล้วไปได้ทางเดียวเนี่ยท่านถามท่านลสวรวค์ก็บอกไปไม่ได้ครับยายครับผมไปได้แต่นรก แล้วเขาก็ทําอะไรมาจึงลงนรกเวลาไปถามเขาด้วยเขาบอกตรงเขาไม่โกหกเพราะท่านยายชอบฟังเรื่องนรกนี่เองฉันก็เลยต้องไปนรกเป็นประจาวันเนตานองศีนะใช้ศัพท์ว่าฉันนั่งศีว่าฉันยังดีกว่าเวลาที่ไปในรกฉันก็ไปไหนก็ไม่ได้นอกจากจะยืนอยู่ที่ยอดเขาที่ตาลุงกระสังว่าห้ามเขา นี่ตั้งแต่มันเด็กแล้วนะคำสั่งถือว่าเป็นคำสั่งไม่ละเมิดความจริงเนะี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปได้แต่ถ้าว่าตอนนั้นฉันเป็นเด็กไม่รู้เรื่องธรรมะธรมโออะไรกับเขาเลยปกติก็เป็นคนเคารพคำสั่งของท่านยายแล้วก็ท่านแม่อย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเรื่องคำสั่งไม่เคยละเมิดเว้นไว้แต่เป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยต้องถูกลงโทษเพราะขัดคำสั่งนี่ไข่คำสั่งอะไรก็ต้องพบกับกระบ,บ,บีายาสิคือไม่เร็วแม้แต่อยู่โรงเรียนเรื่องขขดคำสั่งไม่เคยถูกลงโทษเลยเพื่อไอก,การอยู่โรงเรียนเนี่ยบรรดาญาโยามพรบริษัทเห็นงเพื่อนก็ถูกลงโทษกันอาตมาไม่เคยไม่เคยเพราะแต่ว่าครูสั่งว่าอะไรนี่มันเรื่องง่ายเรื่องเรื่องเบากว่าที่บ้าน่ังเยอะ ที่บ้านนี่มีเรื่องห้ามกระจุงมก,กระจิ้มตามระเบียบประเพณีเยอะแยะได้ว่าที่โรงเรียนนี้ดูว่าจะมีวินัยน้อยกว่าที่บ้านเลยสบายใจเรื่องการโถลงโทษไม่มีเห็นว่าเมื่อไปถึงเมืองในรกก็เลยไม่กล้าัดคำสั่งลุงท่านแต่ก็ทำให้ตาลุงคนนั้นลำบากไม่น้อยเพราะว่าถ้าฉันเกิดสงสัยไม่เข้าใจอะไรขึ้นมา ฉันก็นึกถึงลุงท่านลุงทันทีเมื่อนึกถึงท่านท่านก็นมาหาทันทีเหมือนกันถามอะไรท่านท่านก็นบอกให้ฟังอย่าละเอียดถ้าต,ตามที่ต้องการจะรู้กันเมื่อฉันได้ยินข่าวว่าท่านเจ้าคุณที่คุณยายนับถือมากกันตายท่านเจ้าคุณองนี้ฉันไม่ไหวนะเห็นว่าไม่เจ็บข้าเห็นว่าเป็นเปรต เปรตเนี่ยเขาได้รับกินของจากส่วนบนวิคนเองอุทิศใทยแต่เจ้าคุณตรงนี้ก็มีสภาพเหมือนเปรตคอยกินเครื่องกันคอยกินของถวายเห็นว่าท่านเป็นเปรตก็เลยไม่อยากจะไหวและก็ไม่ยอมไปเค้งของให้ด้วยท่านนี้พะอะไรเว่าเป็นเด็กนี่เกลียดท่านท่านหาว่าเรื่องที่เราไปนรกหาว่าที่เล่าให้ยายฟังมันเป็นเรื่องที่โกหกพกลลมนี่นะ พระคนาดเจ้าคุณสมัยนั้นท่านยังไม่เก่งท่านไม่ท่านเทศใ้เขาฟังได้วันรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงทำในนั้นดีดทิมทำนี่นไม่ดีแต่ตัวเองไม่มีดีอะไร <c oughs> ไม่เหมือนพระครูเจ้าคุณสมัยนี้ท่านเก่งท่านทําได้แล้วกันต่อไปว่าท่านอยากหาว่าโกหกนี่ไอเราไม่โกหกแต่ว่าท่านเป็นพระหาเราโกหกก็แสดงว่า ท่านไม่ใช่พระท่านเป็นเปรตไอตัวท่านเองท่านก็พูดว่าท่านบวชมาสามสิปีแล้วก็ไม่เคยเห็นนรกสักนิดน,นี่ตอนนี้ที่มันน่าคิดฉันก็เลยมานั่งเกลียดดำหน้าท่านขึ้นมาด้วยคิดว่าเจ้าพระแบบนี้มันบวชหลอกลวงชาวบ้านเขาหากิน มันเป็นความคิดของเด็กที่โงโ่ๆโยังไม่รับการศึกษานะไม่รับไม่รับการศึกษาธรรมะจึงคิดแบบนั้นทนศีลเลยไม่ยอมเคารพแม้แต่นิ้วสิบนิ้วก็เสียดายเวลาที่ยกมือขึ้นไวทันเมื่อท่านมาท่านยายให้ไปเค็ของฉันก็ไม่ยอมไปเค็ง โดยเรียนท่านยายต่อหน้าทวารพระที่มีความสามารถไม่เท่าเด็กไม่อยากให้อะไรทั้งหมดแม้แต่น้ำหยดหนึ่งตอนนี้ท่านโกรธมากเพราะว่าท่านเป็นเยาคุณวัดท่านอยู่ฝั่งพระนครท่านมีเป็นพระมีศักดาหใหญ่สมัยโน,โน,โน่นโอ้พระครูเยาคุณในใหญ่เบ้อยสมเด็จสมัยนี้ยังใหญ่ไม่เท่าเลย มีมณฑิทิถ,ถือตัวถือตนมากใหญ่มากเวลานี้สมเด็จต่างๆไปหาท่านโอ้ท่านก็เหมือนเหมือนกับเราเราเนี่ยแสดงว่าน้ําใจของท่านตัดมณนิทิได้เป็นพระด,ดีนี่ไม่ใช่ยกย่องไม่ยอส้งเสืิอมนันจริงๆมีสมเด็จแม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแต่ไม่เคยคุยกับท่านหรอกเคยไปฉันในงานสายใจไทย ถ้าท่านก็ทักเรื่อยคุยเรื่อยแบบธรรมดาธรรมดาถ้าไม่วางท่าวางศักดิ์ศรีความจริงพระสังฆราชในใหญ่ที่สุดสําหรับพระโดยตําแหน่งแต่ว่าเวลาเห็นท่านเข้าโอ้ท่านเหมือนกับพ่อที่น่ารักอันนี้พูดวยความจริงใจนะในวรรดาสมเด็จต่างๆเอากันเวลาเห็นท่านมานี่มานี่มานี่เรียกโอ้มานี่มานี่มานี่ขมาแต่แล่ละท่านก็ดีที่โอ๋นี่พูดในความจริงนะยโยมนะ แต่ว่าจะมีบางเอื่นองไหนเลวบ้างไม่ทราบนะที่พูดด้วยความจริงใจอ้าวบนไปบนมาจะให้หมดคอดก็ไม่หมดที่แล้วยมเวลาหมดสามสิบนาทีที่แล้วขอลากักนนะวันนี้เลเกะกะไปหน่อยเป็นนว่าวันนี้หมดเวลาก็ต้องขอลาบรรดาญาโยามพุทธบริษั์ก่อนวันหน้าฟังกันใหม่นะ ขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาญ,ญ่าโยมพุทธบริษัททุกคนที่รับฟังสวัสดี